ฝึกอายอเป็นทำนองและสำเนียงสูเราะฮฺอัลกอมัรอายะที่ 20 ถึงอายะที่ 23 อายอเป็นทำนอง ตานูนตาไซซิ عين نون عن نون ألف نا سين سا كاف كا همزة نون أن نون نا ها ميم هم همزة عين أع جيم ألف جا زي زو نون خا نخ لام ميم لم ميم نون مون قاف قا عين عي رار تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فا فا كاف يا كيف فا كاف ألف كا نون عين ع ذان ألف ذا با يا بي واو نون ذان ذو راري فكيف كان عذابي ونذر وهو لم لا قبدا قد ياسين يس سين را سر نون لام نل قاف را قر همزة ألف آ نون لام ذال ذان كاف ذكر راري فا فا ها لام هل ميم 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 دال مد دان دا كاف كي رار ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كاف ذان كذ ذان ذا با تا بت سا سا ميم واو مون دان دو با نون بن نون نو ذان ذو راري كذبت ثمود بالنذر ฮายอเป็นสำเนียงจะตัวตาปลิ้นแต่ที่โคนฟันบนนะครับตานูนเติงตัวนี้นูนตาเจกับไซนะครับอีกฟ้าซ่อนตัวนูนจ่อตัวไซนะครับตัวไซนี่ปลายลิ้นสั่น นะครับตังนะครับใกล้ๆของเราจะไม่อ่านว่าตันตัง ไซซีสั้นๆอีนูนอุนนะครับตัวอีลำคอส่วนกลางนะครับไปสะกดกับตัวนูนนะครับนูนเสียงอุนนูนอลิฟนายาวสองนะครับ ซีนซาตัวซีนพ่นลมนะครับซอสซีนไซอยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากนะครับ กาฟกาสั้นๆนะครับฮัมซะนูนอันบนนูนมีตัชดีดวาญิบุนกุนนะนะครับนูนนะสั้นนะครับฮามีมฮุมมีมตาเจอกับฮัมซะอิฮาชาฟาวีอ่านให้ชัดตัวมีมฮัมซะอินอะนะครับตัวอินลำคอส่วนกลางยีมอลีฟจาตัวยีมนะครับอยู่ที่กลางลิ้นนะครับ ไซซูตัวไซปลายลิ้นสั่นนะครับตัวไซก็อยู่ที่ช่องลิ้นหรือช่องปากนะครับนูนคอนักตัวเคาะนะครับลำคอส่วนบนพ่นลมลามมีมลิมนะครับสระสองเจอกับมีมอิดากอมันคุณนะอ่านให้เข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวาวมีมนูนมีมนูนมุงนูนตายเจอกับกอฟนะครับซ่อนตัวนูนจ่อตัวกอฟตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นมาใกล้ๆคล้ายๆงองูแต่ไม่ใช่งองูนะครับมุงมุงกอฟกออีนอีรอริน تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر ฟะฟะสั้นๆนะครับกาฟยาไกนะครับบนยามีสุกูลก่อนหน้ายาเป็นฟ้านุ่มนวลฟาฟาตัวฟ้าปลายฟันบนกับฝีปากล่างนะครับกาฟอลิฟกา นูนนะ ไอสั้นๆนะครับไอนอาสั้นๆนะครับซานอลิฟซาตัวซานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนนะครับยาวสองบายาบียาวสองเช่นเดียวกันวาวาสั้นๆนะครับนูนนูสั้นๆซานตัวซานปลายลิ้นแตะที่ไรฟันบนซานซานซู รอรีอ่านพร้อมๆกันครับ فكيف كان عذابي ونذر ตรงนี้รอหนานะครับเวลาหยุด ونذر ต่อไปนะครับ วาวะสั้นๆลามละ กอฟดานกอด นะครับนะ ตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นนะครับบนดานมีสุกูลอยู่เขาเรียกว่าสะท้อนเบานะครับตายมาแต่เดิมนะครับกอฟดานกอด ตัวดานไปลิ้นแต่ที่โคนฟันบนนะครับตรงนี้มันตายก็ต้องสะท้อนยาซีนยัส ซีนรอซัรตัวซีนพ่นลมแล้วก็ตัวไปสะกดกับตัวรอตรงนี้รอหนานะครับเพราะว่าก่อนหน้ารอนั้นเป็นฟระนูนลามนัลกระดูกลิ้นนะครับ ลามกอมารีกอฟตัวกอฟอยู่ที่โคนลิ้นเป็นสะกดกับตัวรอนะครับก่อนหน้ารอตายเนี่ยเป็นดอมมาก็รอนี้เป็นหนาเช่นเดียวกันหนาเช่นเดียวกันกอฟรอกุร ฮัมซะอาลีฟอายาวสองนะครับนูนนะลามซาลิสไม่เอา ไม่ต้องพ่นลมลามซาลิสเฉยๆนะครับลิส ซานกัฟซิกตัวกัฟพ่นลมรอรีสั้นๆนะครับฟ้าฟ้าตัวฟ้าปลายฟันบนที่ฝีปากล่างฮาลามฮัลกระดูกลิ้นนะครับ มีมมีมมิมนูนตาเจอกับมีมอิดกอมันกุนะอ่านให้เข้ากันหน่วงเสียงสองมีมดานมุดดะไม่ถูกนะฮะอย่าไปมุดดะมุดเฉยๆมุดนะครับดานดะไม่ต้องไปสะท้อนตัวดานถ้าไม่ตายนะครับดานดะสั้นๆกาฟกีรอริน ตรงนี้รอตรงนี้เราอ่านให้มันตายแล้วก่อนหน้ารอที่จะตายเนี่ยเป็นกัสรอเราก็จะต้องเป็นรอบาง ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر กาฟซานกัด ไม่ถูกแต่กัสไม่ถูกต้องกัดเฉยๆไม่ต้องไปพ่นลมกัด ซานซาสั้นๆนะครับบาตัวซานไฟลิ้นแตะที่ไรฟันบนกดเอาไว้ซา บาตาบัต ซาซา มีมวาวมูดะยาวสองนะครับ ดานดูสั้นๆบานูนบินบนนูนมีตัชดีดนะครับน้องเสียงนูนนูสั้นๆดานลูสั้นๆเช่นเดียวกันตัวดานเป็นลิ้นแตะที่ไรฟันบนรอรีสั้นๆ كذبت ثمود بالنذر صدق الله العظيم.